ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภาคบ่ายในเวลา สิบห้า นาฬิกา โดยมีคณะที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรดังนี้ หนึ่ง คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี สอง สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร สาม คณะเศรษฐศาสตร์ สี่ คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ ห้า คณะรัฐศาสตร์ หก วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ เจ็ด คณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา แปด คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง เก้า คณะสาธารณสุขศาสตร์ สิบ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขอเชิญทุกท่านติดตามชมได้เลยค่ะ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพุทธเจ้าศาสตราจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใต้ฝ่าละอองพระบาทเสด็จพระดำเนินแทนพระองค์มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายนับเป็นสิริมงคลและเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นหาที่สุดมิได้แก่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และแก่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นอย่างยิ่งบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลเชิญใต้ฝ่าละอองพระบาทพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาซึ่งสภามหาวิทยาลัยได้อนุมัติแล้วตามรายนามที่คณบดีของแต่ละคณะจะได้กราบบังคมทูลต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพุทธเจ้าศาสตราจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลเบิกนายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรโดยมหาวิทยาลัยจะจัดพิธีมอบปริญญาบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรบัณฑิตระดับปริญญามหาบัณฑิตและระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิตหลังจากใต้ฝ่าละอองพระบาทเสด็จพระดำเนินกลับแล้วด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
เดี๋ยวขอกล้อง ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าศาสตราจารย์ศิริลักษณ์โรจนกิจอำนวย คณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษา จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ บัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนายลุทรจิวพงศ์วิทูล นางสาวจิตสุดาเข้มแข็ง นางสาวสุธาสินีจินวิชุวงศ์ นางสาวจิตกนกชโยเลิศสิริ นางสาวชนัญญาชัยนรงโสพล นางสาวอมรรัตน์ชนสุวัฒน์ นางสาวสวนีพดุงศักดิ์วิริยะ นางสาวณดาพึ่งพร นางสาววิริยาภักดีธรรม นายภัทรดลบาลี นายกฤษเกรียงประเสริฐ นางสาวพัชรธรอรุณอโนไทย นางสาวรุจพรจันทร์สิริโพธา นางสาวชลดาอังกูลรัตน์ นางสาวธนพรอนันต์ลักษณ์ นางสาวสิริพรสถิตายุทธ นางสาวณัฐิติพันธ์ไพศาล นางสาวณภัทรพิญโยภาส นางสาวยุทธสวัสดีบุญญากาพิมพ์ นางสาวลีลาลักษณะยิ่งยง นายพลลักษกุลมีฤทธิ์ นางสาวธิดารัชชวรัตน์ นางสาวรมิตาสุขสะอาด นางสาวณัฐาพรแสงทอง นางสาวณัฐาวงศ์พัฒนกุล นางสาวสุปรียาพงศ์ปีชา นางสาวกมลพันธ์ตรีภพกิติ นางสาวการพิชาเทพเกษตรกุล นางสาววศินีการหากัญจนะ นายธนวัฒน์กฐินทอง นางสาวชนิดารัตนพิภพ นางสาวอันพีรัศมีรักษ์ นายสรายุทธคนไทย นายอิสราธรเพิ่มอนันต์ชัย นายสิริวัฒน์กลิ่นปาน นางสาวกัญจนพรพงจิตพัก นางสาวพิมชนกแสงทวีสุข นางสาวกนกรัตน์ไพสำราญ นางสาวสุภมาศกิจกมลวัฒน์ นางสาวพัฒนีโอลานกุล นางสาวสุกลพัฒน์นพพันธ์ นางสาวณัฐฐาเลิศเลิก นายธงสวงปิยการ นางสาวทรงสิริจันทร์กลิ่น นางสาวศศิการเหลืองวิทยากร นายนพดลสิริศิวนานาถ นางสาวชนันท์นัสสิขันธ์ นางสาวมัสยาเกิดสมบุญ บัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนายธนพัฒน์ไพศิลป์ นางสาวกมลวรรณสุอนันตธรรม นางสาวกมลลักษณ์ก้อนทอง นางสาวมณีมาศขุยทองคำ นายพัทรกาญจนรัตน์ นางสาวพิมชดาพุ่มไพศาลพงศ์ นางสาววิลาสินีสิทธรัตนะ นางสาวพิจยาเชื้อภักดี นายชนาทิพย์พึ่งลื่นรม นางสาวปวีณาชัยสันติกุลวัฒน์ นางสาวสลักจิอิสรักกูล นางสาวจินิชาจงเลิศสิริกุล นางสาวกมลพันธ์โลดโลหะโสพล นางสาวจุฬาภรณ์เอกวงสุการ นางสาวกนกขวัญล่องสกุล นายพีรพัฒน์สัตยาประเสริฐ นางสาวปณิธาปัดยางปีชา นางสาวพาขวัญวันทวีสุข นางสาวนันทวดีระดาพรมทอง นางสาววิภาพงษ์วัฒนากุลสิริ นางสาวศศิการสะอิงทอง นางสาวเบญจพรตรงเจริญสุข นางสาวการวพัฒน์จันทร์พรมมา นางสาวธัญลักษณ์หงส์วรพัฒน์ นางสาวธนพรสิริรังสรรค์ นางสาวรัชดาเสวตนันท์ นางสาวทัศนันท์เลิงรุ่งโลกิจ นางสาวฉัตราพรวัฒนาสวภาค นางสาวธานิตราทอง นายนิปุลศรีสมานไมตรี นายสุพลันตั้งพิทยาเวชนางสาวธิวิรัตน์พานิชวณิชนายรันวงศิลหลังนางสาวอมรวรรณว่องวานิชนางสาวกุสุมานแก้วสุนทรชัยนางสาวกิตยาชัยเสนีนางสาวชนาภาสิริเศษนางสาวนภัสปัญญางามเนตรนางสาวปองการงามแสงรัตน์นายประกรณ์สุขอุดมนายนวพลจิตวัชวานนางสาวสุวรรณแช่มสุขินนางสาวภักษินีจันทราผุกลางบัญชีบัณฑิตนายเจษฎาลีลาสุภสกุลนางสาวนฤมลจันทร์กระจ่างแจ้งนางสาวปุณการพับดีนางสาววิภาวันอุรุศิบาลานางสาวพิจิตราเลิศนาพรนายวศินเหลืองหิรันนางสาวทิตาทิติชาครนางสาวชลินีพงศ์สุนทรสถิตนางสาวสุธาสินีตังขพิพัฒน์นางสาวชฎาสิทธวณิชนางสาวชมพูนุชมีช้างนายพดลลาภลังศิรัตน์นางสาวธัญชนกช่วยชูนายภาคภูมิลำลือวงนางสาวจินดาราฉัตรอุทัยนางสาวเมธาวันเมธาราชนางสาวขวัญฤทัยเครือชเอมนางสาวภาขวัญสุพันธวีนางสาววราวัฒน์เศรษฐชินพงศ์นายวสุธรทัพเทียมนางสาววิภาวันปีชาวรโชตินางสาวขวัญฤทัยราชทรัพย์นายศิระแสนสุภานายธงไทยหันตรานายลาวาวิทย์วิจิตรโรจนาการนายการอดิเรกนายเอกคณิตเหล่าตระกูลงามนายธนัทวิชุนประสานนายคลวิทย์ตั้งประเสริฐนางสาวปุณมีมีงามระยับนางสาวรัชดาพรธำรงศิรินางสาวอบอ้อมศรีพจนพลนางสาว สุทางราชมินวงศ์นายทิติทัศนาครนางสาวสิริการวงกาจนานางสาวกมลทิศอังคสุวรรณสิรินายธีรวัฒน์ขันจัญญาวงศ์นางสาวนายทิติกัทัศขสอนนางสาวสิริการวงกาญจนา นางสาวกมลทิศองคสุวรรณสิรินายธีรพัฒน์จัญญาขันติกุลนายอิทธิพันธ์ช่างชุนนางสาวพิมชนกมณีพันธ์นางสาวสศิอาภาคำอาจนายวัชรินทร์ภูริยากรนางสาวอธิษฐาสิทธิวิริยะชัยนายชยานเดชมหาธนุพฤกษ์นางสาวธัญชนกสมสมบูรณ์ดำรงกุลนางสาววัฒการริมสิริวงศ์นางสาวปริสาประภัยตระกูลนางสาวสุรดาบัวรอดนางสาวสิตานนท์วงมนทานายธีรวัฒน์ดีลินนางสาวสุลักษณาจุ้ยสกุลนายวนัชชอบแต่งนายธนากรกิจสิริกุลนายไทยทวีศรีนายจิรกิจจิตกรกิจศิลป์นายสุหฤสุรบุญปะ นายณัฐกรชุนเกาะนายธรรมวัฒน์จงฟูสุวรรณนายสุวัฒน์ นิโรธวงศ์นางสาวธัญญานคุ้มชาติบัญชีบัณฑิตศึกษาเป็นภาษาอังกฤษบัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวชนิกาธรรมรุจานางสาวดวงใจวิจิตรโกเมนนางสาวศศิธรจิรจรยิกนายพีรวัฒน์อภิรติธรรมนางสาวปฏิตาไกรกนกวงศ์นางสาวเจนจิรารัศมีแสงทอง นางสาววชิราการจนะถวันนางสาวกมลวรรณชวัฒน์ฤทัยนายจิรภาคหอสุวรรณนางสาวพิมวลีมากแจง บัญชีบัณฑิตเกียรติอันดับสองนางสาวปริยานันท์อังคสกุลเกียรตินางสาวนนพันธ์เกิดคำบัญชีบัณฑิตนางสาววลิสาอนันตรัมพรนางสาวกนกอรเตชะศิโรดมนางสาวมุกดาสำแรงฤทธิ์นายอธิชาติสิรินันท์นางสาวจิรัชยาผู้พัฒน์นางสาวกีรณา ทวีอักษรพันธ์นางสาวปุญญพรสกุลนิยมพรนางสาวพรพัฒน์โตสงวนพันธ์นางสาวสมรวรรณมณีสอนนายยุทธนาเจนวิทยาโรจน์นางสาวเกวลินสุขพรชัยกุลนางสาวลดิพันธ์เทพกุลหานิมิตรนางสาวพาขวัญหลักสิริกุลนางสาวปนัสยาสถาพรยืนยงนางสาวเปี่ยมกมลสุรประภากรนายธีรพัฒน์น้อมนันทวัน
บัญชีบัณฑิตสาขาวิชาการบัญชีธุรกิจแบบบูรณาการ บัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวยานิสาจิรกิจกุล นายยุทธพงศ์วิจิตรปัญญาลักษณ์ นายฉัตรชัยงามวิพาท นางสาวลตาพรวรประเสริฐ นายณรงค์ยศจิตเจริญกุล นางสาวนันทิชาวรพิบูลศักดิ์ นางสาวชนิสลาสุรัตนาชัยกุลกุล นางสาวสาริสาพจนสุวรรณชัย นางสาววัชรีวรรณบำรุงวงศ์สลินางสาววรัญญาเอื้ออมรไพบูลย์ นางสาวธนพรลือเวชวณิช นายนรุตภูมิฐานนท์ นางสาวณัฐวรรณศรีนวลจันทร์ นางสาวพีรยาอินทรพันธ์ นางสาวยานินปั้นม่วง นางสาวนลิสาเยาวลักษณ์ นางสาวกมลรัตน์อลามวิทยานุกูล นายณัฐนันท์จิรายุพัฒน์ นางสาวธนพรวิริยะโพชัย นายยศินพรวงศ์วุฒิสาโรจน์ นายพศินกระจ่างสัง นางสาวรริตาทิ้งจิตศิริโรจน์ นางสาวณัฐการเกียรติมงคลเลิศ นางสาวพรรณภามหากิจ นายธนพรเลิศวณิชผล นางสาวราชพรไทยถาวร นางสาวธีตะวันเจริญวิจิตรศิลป์ นางสาวอรนงเกียรติพจนจินดา นายจงชนะมากบุญงาม นางสาวณชาลีจิระวุฒโชติการ นางสาวณัฐกมลตันติวงศ์ไพศาล บัญชีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นายนฤนายบุญสลาคำตระกูล นางสาวณัชชานาถพัฒนพงศ์ นางสาวดวงพรจันทร์เสงี่ยม นางสาวนยาดาสุขอนันตธรรม นางสาวพิชยาจารุมิลิน นางสาวเมธนีเมธีวัฒนะ นายณพลใจแสน นางสาวลิตาเลือดเศรษฐวณิช นายนภัสนางสาวนภัสกรพ่วงน้ำ นางสาวปาริชาติอาสวพงษ์ไพบูลย์ นางสาวพิรดาอังสุขวัฒนากุล นายธนริศนามพาโชค นางสาวนิชาพัฒน์เตชะศรีอมรรัตน์ นางสาววริษาตั้งตุลยางกูล นางสาวปิชยาอิงสถิตธนันท์ นายธนากรรอดเจริญ นางสาวดวงกมลจิระวิริยะวิไล นายวริศอนันตสกุลวัฒน์ นายนฤเบศอนัญญาพงศ์ นางสาวธัญพรรัตนวิวัฒน์พงศ์ นางสาวปิยนุชทองเงิน นางสาวนุสราค้าข้าว นางสาวจงพรฟูสิริ นางสาวมารินาเอี่ยมละอสุข นายวสินทร์นามสดิน บัญชีบัณฑิต นางสาวชนิสาชีวสุจิน นางสาวกัญญารัตน์จีรประยูร นายสายสวัสดิ์มาสุพล นายอาณัติพงศ์วิจารณ์ นางสาวนิพาพรกลางแห นางสาวสุภาพิษอัครานุรักษ์กุล นางปิยพัฒน์พุทธสุรพิพิธ นางสาวฤดีมาศรีสุข นายได้พงษ์เคียงกิติสุวรรณ นางสาวสุภาพรเจ้าพาณิชย์ นางสาวพันชนกชูสวัสดิ์ นายเกื้อกูลพุติยโยภาพ นางสาววิชุดาวิบูลธนากุล นางสาวสิรินดาประจักษ์แจ้ง นางสาวกิรณาจินตโกวิท นางสาวพิชยาบุญสำเริงสิริ นายพินเทพสุทธหฤทัย นางสาวปาขันวิวิทวโรดม นางสาววทัยชนกชินสมัย นายวรพงศ์วุฒิเวช นางสาวพรทิพย์เอี่ยมสุขุนทรัพย์ นางสาวพิชยาพงามยาน นางสาววรัญญามโนสุนทร บริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการเงิน บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมหนึ่ง นางสาวทันสิกาคาระนาเสสดา นางสาวยุการดาวิทยานันท์ นางสาวสุรีพรพรหมทา นางสาวรัศริอนุตาภิบาล นางสาวพิมชนกชนกน้อย นายพนาสันสุนันตะ นางสาวเพียงมิสุทธิ์สายสุนทรวัฒนา นางสาวพิชยาเกียรติอุดม นายชิสนุสัตย์ศรีลำนิด นางสาวอชิรยารุ่งเรืองศิลาพันธ์ นายทัศกลปัจจโรจนากุล นางสาวชนิษฐาวิเชษพันธ์ บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นายชยางกุลวัชนะชนะโชติ นางสาวมามุกด้วงปรึกษา นางสาวชนิการชัยเสนา นางสาวสาธิกาศรีโสภา นางสาวธิดาพรวาลีนิน นายธนทัศน์สุภวนางกูล นางสาวนันทนีรัศมีการค้า นางสาวรัตนันยี่สุนเทศ นายวรัตน์รัตนศรีวิไล นางสาวณัฐวรรณตันตินาคม นางสาวณัฐนิตเกิดประดับ นางสาวเพ็ญพิชาจารุกุลวณิช นางสาวนิษฐาพิบูลกุลพันธ์ นางสาววริตาผลวิริยนนท์ นางสาวพัฒนันประพันธ์ทัศลิ นางสาววรัญญาโชวิวัฒนา นางสาวสุนานีอนันทวุฒินันท์ นางสาวชนิสาสอนแก้ว นายไวยพจน์เปลี่ยนศรี นางสาวพิมพันธ์กระจ่างใส นางสาวอนิษฐาพิบูลกุลพันธ์ นางสาวลุตาผลวิริยานนท์ นางสาวพัฒนาประพันธศิริ นางสาววรัญญาโชวิวัฒนา นางสาวสุยานีอัฐวุฒินันท์ นางสาวสุนิสาสอนแก้ว นายไวยพจน์เปลี่ยนศรี นางสาวพิมพันธ์แจ่มสว่าง นายสรนันท์ปิยยุญญาภาพ นางสาวรัตนพลพุนศรี นายธนภูมิเจริญสวัสดิพงศ์ นางสาวมาลีวันพัฒนากรกุล นางสาวปัสศิวาวงศ์ นายพัฒวัฒน์บุญราชดา นางสาวธนิสาตีภพนาคกูล นางสาวอายิสาโภคมณี นายจิรเดชจิรปิติกุล นางสาวลวินันท์ตันติสันติกร นางสาวธิดารัตน์สัพพโสภิต นางสาวทัศกันตาเกตนะ นางสาวพิชยาพรจีวะเจริญชัย นางสาวพิมทิพย์ เต้าศิลา นางจิรเดชจิรปิติกุล นางสาววิมลตันติสันติกร นางสาวธิดารัตน์สัพพโสภิต นางสาวทัศกันตาเกตนะ นางสาวพิชยาพรจีวะเจริญชัย นางสาวพิมทิพย์เป้าศิลา นางสาววรัมพรลีอุดม นางสาววิสุดาศรีนมน นางสาวอลิสากุลพานิช บริหารธุรกิจบัณฑิต นางสาวพิชยาพรทิพภา นางสาววนิดาพลอยแหวน นายศรีหนาสาบุตรดา นางสาวจิรชยาวันเลิกงาม นายศรีวาพัฒน์บำรุงเสสิพงศ์ นายอนิคริตกูชูหลำ นางสาวกลำกมลพรเมธีวรัญยู นางสาวธิดาคงสมบูรณ์ นางสาวทิติมารอดบุญ นายพุทธวัฒน์เอกานางสาวชยานิชยุวรี
เดินเร็วครับบัณฑิตเดินครับเดิน ขับเท้าเรา
นายมีชัยติรนากร นางสาวชนิกุลเม้งเกร็ด นางรัตยูศรีวรรณกร
เดินครับเดิน เดินแข็ง
นายวีรพงศ์อัจฉริยวุฒิ นายปิติชนรังสียานนท์ นางสาวบุญอนงค์แซ่ลิม
เท้าใหม่ลูก
นางสาวพัชรีวงกาสา นางสาวชนิสารัตนานิต นางสาวกนกวรรณตีมงคลโชค นางสาวการตาถิ่นทัพไทย
เดินครับบัณฑิตแข็งแรงครับ
นายธีรยุทธศิริเทียนนางสาวละมิดากุลวโรไทย
แข็งแรงครับเดินครับ
นางสาวพิชยาโตทวีแสนสุข นายวชิรินทร์เลือกเบญจางกุล นางสาวดิษยาเชื้อสกลนางสาวนิสาชนกีลา
ถ้าไม่เดินไม่ได้ครับถ้าไม่เดิน
นางสาวนัตยาลุ่งฤทธิ์
ดี
นางสาวพิธิดามั่นทรัพย์ นายทรงพลพูลสุภัยสารสิน นายจักริติติทรัพย์เจริญ นางสาวนวพัฒน์รักประกอบกิจ นางสาวคณะอ่อนการละวี
เดินแข็งแรงครับบัณฑิต
นางสาวนรีสนทิชัย นายเมทัศน์อัศววิราชวงศ์ นางสาวปฏิตาภูมิเบญจพล นางสาวเกษณีศรีทิพย์วงศ์นางสาววนิดาวัฒนมานี
ดีดตัวเข้า
นางสาวอรุณีชื่นชูธรรม นางสาวณพรลิ้มตระกุลชัย นางสาววิชุดาวงศ์เชิดธรรม นางสาวเกษราพรรักเศรษฐรักษา นายเมทัศน์อัศววิราชพงศ์ นางสาวปณิธาบุญเจตพล นางสาวเกษณีศรีทิพย์วงศ์ นางสาววิดาวัฒนมานี นางสาวคณะอ่อนการละวี นางสาวนรีสนทิชัย นายเมทัศน์อัศววิราชวงศ์ นางสาวปฏิตาภูมิเบญจพล นางสาวเกษณีศรีทิพย์วงศ์ นางสาววนิดาวัฒนมานี นางสาววนีชื่นชูธรรม นางสาวณัฐพรลิ้มตระกูลชัย นางสาววิชุดาวงศ์เชิดธรรม
เดินนะครับบัณฑิตแข็งแรงครับเดินครับ
นางสาวเกษราพรเสรักษา นางสาวสาวินีวงศ์อายลา
ขับเท้าเข้า
นางสาววิภาดาตันเวชกุล นายอดิสิทธิ์อวัฒนสุทธิวงศ์ นายสกลกิติวราวุฒิ นายชาธรมาลศรี นายชินนายสวัสดิภาพ นายธนวัฒน์ชิ้นปิ่นเกลียว นายปานเมืองราชเมืองฝาง นางสาวปรินทิพย์วรรณศรี
เนี่ยไปเดินชัตเตอร์หมดเลยดูดิ
นายกสิทธิ์พฤทธิธาดานางสาวชิชาลีเดวี
ไม่เข้าใจนั่นน่ะจำไม่ได้
นายเดชดลทั่วรอบ นายธนพัฒน์สิริเลิศสกุล นางสาววรอนงโยธินประเสริฐ นางสาวนิชการอินทรชัย นายธพลตการวิจิตร นางสาวเพ็ญพิชาเศรษฐกรกุล นายทศพงศ์สนสิทธิโชค นางสาววิชยาโสพลวัฒนา นางสาวธานีตันโสรัตน์ประเสริฐ นางสาวเหมือนดาวสวนดี นางสาวนายพศวัฒน์ชัยวัฒนคุป นายจิรนันท์สุภาพงศ์ นางจิรพันธ์สุภาพงศ์ นายสรวิทย์อิทธิจารกุล นางสาวเพ็ญพิศิริเชฟชุม นายนฤทธิ์โมรี นายจิรนันท์สุภาวงศ์ นายสรสิทธิ์อิทธิจากุล นางสาวเพ็ญศิริเทพชุม นายนสิทธิ์โมรี นางสาวกมลทิพย์เตชะสุธีอุดม นายพรนุพงษ์ลือฤทธิ์ นางสาวปีชยาพึ่งสุดใจ
แข็งแรงครับบัณฑิต
สาขาวิชาการเงินศึกษาเป็นภาษาอังกฤษ บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
แข็งแรงครับเดินครับ
นางสาวแทนชนกเอื้อศักดิ์เจริญกุล
เดินครับ
นางสาวนันทินีชุโนไทยสวัสดิ์ นางสาวชนัญญาวงศ์วงไพบูลย์
สะบัดความด้านหน้า
นางสาวมาลินสรินไพบูลย์นางสาวศาสกรพานิชสมบัติ
สลับลูกสลัดความลูก เดิน
นางสาวกัสมาเจตจรุงวงศ์
เดินครับ
นางสาวณชาสุดอาภรณ์ นายพงษ์วสุสิริประภาพงศ์ นางสาวศิศิลาศรีพงษ์พันกุลนางสาวธัญพรโชติวิทยานามิน
เดินเดินแข็งแรงลูก แข็งแรงไว้
นางสาวกวชกรจิตพนรักษ์นางสาวชวรัตน์เลิศขจรนามกุล
ดีดตัวเข้า สับเท้าให้เร็ว
นายวัฒนะเจตจิราวัฒน์ นายวิชัยพลชันไกรวัฒน์ นายนิควัฒน์จรมีร่อน นางสาวนิรีวัฒน์คุจารีวณิช นางสาวพัชรีพรลีลาวิจิตรพันธ์ นายลือรัตน์ลือชาพิทัศน์ นางสาวอมรพันธ์สิริพัสวัสดิ์ นางสาวเบญญาภาชนะธนกิจ บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวณัฐนันท์พุทธิวงศ์นันท์ นางสาวชนากรเพาะบุญ นางสาวกัญชนกวังสาวภาคนางสาวศศิการคงอุดม นางสาวพิมรดานามพิธนศิลป์ นางสาวสุชยาปาลีวงศ์ นายจิตพันธ์ขวัญจิต นายณภัทรแพทยาภัย นางสาวสุภพัฒน์ภาสวัสดิ์ นายนพเดชเตยะราชกุล นางสาวอิสรีรุ่งเรืองพัทรกิจ นางสาวกุลนิษฐ์ทั้งสิริทรัพย์ นางสาวท่านหฤทัยธำรงนาวาสวัสดิ์ บริหารธุรกิจบัณฑิต นายธีรวัฒน์กมลวิสิทธิ์ นายธีรพัฒน์วัฒนวิทย์ นายกิตภาสอมราภิบาล นายณัฐนนท์เพชรดาดดา นายณัฐพลพงษ์มรกต นางสาวณัฐสุดาอัศวะโภคิน นายกิตภาสอมราภิบาล นายณัฐนนท์เพชรดาดดา นายณัฐพลพงษ์มรกต นางสาวณัฐสุดาอัศวโนดม นางสาวณมนเอกมโนชัย
เดินครับบัณฑิต
นางสาวเพ็ญศิริพงศ์วิจิตรพันธ์
แข็งแรงครับ
นายพศธรสุรพงษ์รักเจริญ
ดีดตัวเข้าครับ
นางสาวสุภัทราเนียมนิสกุล
สับเท้าให้เร็ว
นายธนิกเลืองปัญญาพจน์ นายเวพจน์เฮงตระกูล
ถวายความเคารพแข็งแรง
นางสาวรัชยาพรธันวารชร นางสาวชนากรก่อประสบสุข นางสาวณัฐฐานาทีพุทธนันท์ นางสาววินิจวาขันติพงศ์ นางสาวนันทิชาศักดานนท์ นายพัชระบุตรธรรม นางสาววิภาดาวงศ์สุรไกร
สาขาวิชาการตลาดบริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวปัทมวรรณตั้งเกษตรศิลป์บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนางสาวนิชาขวดแก้ว
เท้าให้ลูก
นางสาวธริตยาอรุณาหงโรจน์
เท้า พอสิบคนทำได้แต่เพื่อนก็จะเดินไม่ได้ลูก
นายณติศรเกียรติเสริมสุข นางสาวกุณธมาอัครวรรณวิน
ตอนนี้เขาไม่เดินกันมันก็เลยไม่ไปลูก
นางสาวกัญญารีวรรลิกุล
ช่วยลูก
นายชีวินตรีปรัชญานางสาววศินีศรีศรีโชค
เท้าเร็วเป็นตัวอย่างเพื่อนหน่อยลูก
นางสาวพัฒมนจารุนิธิ นางสาวภูริดาชวนนสวัฒน์บริหารธุรกิจบัณฑิต นางสาวพัชราวรรณชุมแก้ว นางสาวนรินทร์นฤสุข นางสาวชิชนกบูรณานนท์ นายตรีวิทย์วราพฤกษ์ นายอภิวิทย์หอมสิน นางสาวดุษฎีมณีเนตร นายภวาวินเหลืองดาพร นางสาวพระวดีสกุลบ้านบน นางสาวพิธินันท์ทรงทรัพย์ นางสาวลักษณาพรโรจนะอนันต์ นายณัฐพงษ์ปัญญาวงศ์ นายวินัยยามใส นางสาวคณพรธาราทิพย์ นางสาวการพวันเจนจรัส นางสาวณัฐวรรณโชคชัยกุล นางสาวพนิดาบุญปลูก นายพานุวัฒน์อำนวยสุข นางสาวณัฐนีนนทรัตน์นางสาวชลิตาทองประเสริฐนางสาวยานินผลบุญ
เข้าเร็วกว่านี้นะเพื่อนกำลังดีดตัว
นางสาวกรองแก้วกิตระวัง นางสาวกัญญาไทยขำ นางสาวพนิดาคำสาร นางเกียรติวัฒน์จันกระจ่าง สาขาวิชาการตลาดศึกษาเป็นภาษาอังกฤษ บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายอัครวินเวชประสิทธิ์ นางสาวยาดาบิยะจอมขวัญ นางสาวเพิดพันธ์กับขัน บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นายชินวัฒน์อัศวโสพล บริหารธุรกิจบัณฑิต นางสาวจิรพรสันติสกุล นางสาวธนสรเจริญยศ นายพวาพินศรีสินทรัพย์ นางสาวพริวสุดอ่อน นางสาวสุพิศราผิวเกลี้ยง นางสาวอาชิราพีบุกวงศ์นายกฤษบรวรรัตน์ นางสาวณัฐินีสิงห์ นางสาวนิชาละเอียดไพบูลย์ นางสาวสรวีวานิชวงศ์ นายถากรพงศ์วิทยะ นายทิวัฒน์ชุติพัฒน์ นางสาวชริตาประยุทธพงศ์ นางสาวธานุตราปริยานนท์ สาขาวิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์และองค์กร บริหารธุรกิจบัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวสรัญรัตน์ชิมพารี นางสาวดิยาอารยพงศ์ นางสาวมริยวุฒิพงษ์ชัย บริหารธุรกิจบัณฑิต นายเจษฎาเที่ยงทอง นายทิพัฒน์ชัยวิริยากร นางสาวอรวรรณชุมภูทอง นายอนันต์ทางทางอนันต์ นางสาวครองรัตน์ดุลยพันธ์ นางสาวมัทวันจริงระอังกูล นายสุทธิเกียรติบ้างสกุล นายณัฐวุฒิสิริวงศ์ สาขาวิชาบริหารการปฏิบัติการ บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวมนัสยาเตชะเลิศกมล บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นายไพพัฒน์ข้อแสงชัย นางสาวอัมพาทิพย์ตันเรืองเวช บริหารธุรกิจบัณฑิต นายปิยกุลนามสโน นายกฤษจิตวานิช นางสาวมณีรัตน์กลิ่นทอง นางสาวรัศราสถาพรกุล นางสาวสรัญญากระแสสาร นายบัณฑิตชัยเฮงประเสริฐ สาขาวิชาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศโลจิสติกส์และการขนส่ง บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายนันทวัฒน์อุ่นเจริญเลิศ นางสาวอาภาวรรณวัชรปราการ นางสาวชุติตาตันติวีรกุล นางสาวจุฑารัตน์กิติสุบรรณ บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวกัญญรัตน์งามบริรักษ์ บริหารธุรกิจบัณฑิต นายกรวัฒน์สุวรรณวงศ์ นางสาวจุฑามาศแซ่ลิม นางสาวบุษกรดีกิจ นางสาวจิติพรพงษ์พันลาภ นายวิรสิทธิ์วิรัตยกุล นายจันทพิษยาวิราช นายสุประโชคชัยวัฒนศิลป์ นางสาวพรปนศเสถียรเสพ นายอนันต์วิเวศ นางสาวอรีสอนคม นางสาวอนัญญาพงษ์ภูล นางสาวกุลนาถคงฤทัยชัย นายกฤษรัชพงศ์ นางสาวอิทธิยาภูลภักดี นางสาวณัฐยาประดิษฐ์พงศ์ นายสุรจักรพงษ์พันธ์ นางสาวรัชชาภูลทรัพย์ นางสาวรัตยากรชัยเอกวงศ์ นางสาววนิตาภูพลพงศ์ นางสาวพัชรินทร์เงินทวีคูณ นางสาวคริสชาญ นายเฉลิมพลับอุดมเลิก นางสาวชื่นชีวันวงศ์เสรี นายธนายุทธพงษ์พันธ์พาณิชย์ นางสาวกาญจนาพรสกุลเลิศ นางสาวพุทธิพันษาจิรปัญญา นางสาวหนึ่งฤทัยพิบูลพงศ์ นางสาวเกษราแซ่ตัน นายชิสนุสิริพัฒน์ นางสาวณัฐยาวีระเจริญ สาขาวิชาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ บริหารธุรกิจบัณฑิต นางสาวสุรนาซานิ นายพระวงศ์พงษ์เจริญ สาขาวิชาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวพนิชยามงคลจินดา บริหารธุรกิจบัณฑิต นางสาวพิมพิมลทนทวี นางสาวเพลินพิศอภิบาลกิจ นายเฉลิมราชทิพย์วานางสาวสุพิมศรีรามวงศ์ นางสาวมณิศราอยู่นาน นางสาวจุรัตน์รูปพรหม สาขาวิชาการจัดการธุรกิจแบบบูรณาการ บริหารธุรกิจเกียรตินิยมบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายเศรษฐพงศ์เศรษฐการุณ นางสาววรากรศรีสง่าบริบูรณ์ นายพิวุฒิวามจิตประพัฒน์ นางสาวชัชชาเหล่าศรีมงคล นางสรัญญาพงธนา นายวินชาราศิริโชติ นางสาววรรณรัตน์สินสมบูรณ์ นางสาวเขมนามพรหมรักษา นางสาวธัญรัตน์ถาวรกุล นางสาวสุนิสาดีรอด นางสาวจุฬาทิพย์เลิศบุรพา นางสาววิศราวันแพร นายพิยบลพงวานิช นายนนท์พันธ์ลาหจิน นางสาวปัญญาประภา นางสาวกรกวรรณลิปิผล นายมัทุเศรษฐ์ชัชรพงศ์ นางสาววันสิกาแสงชัยกุล บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวตวงทรัพย์สืบสงัด นางสาวชนาการภาคีวณิช นางสาวพนพรณนครพนม นายจักรพันธ์อินทพิมพ์ นางสาวนัสมนวินวงศา นางสาวชุติมามิ่งมั่นคง นายณัฐพลผลสุวรรณ นางสาวเจนจิราขจรทิพย์ นายธนรัตน์รุจิราเลขะ นายภูมิพันธ์ตันติวัฒน์ นายชยพัฒน์ลีศิษกิจ นางสาวณัฐมนบันเทิง นายธารัตน์กิจบำรุง นางสาวณัฐรีทองอาราม นางสาวสัพพรศรีอใส นางสาวจันทราวงศ์หิรัน นางสาวกิจขวัญใจการค้า นางสาวณัฐพลมัดเดิง นายธนรัตน์กิจบำรุง นางสาวณัฐรีทองอาราม นางสาวกัชชาพรศรีธนาลัย นางสาวพันธิราวงศ์หิรัน นายกิจปุตการค้า บริหารธุรกิจบัณฑิต นายรัฐบุญคำ นางสาวปาสุหลีเจริญ นายอนุวัฒน์วงกุลหลัก นางสาวเมธิกาเชื่อน้ำเพชร นางสาวพัญชามีสกุล และนางสาวภูริมาศหานสุโพธิพันธ์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม